โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดของเราอีกเช่นเคย ซึ่ง part ที่แล้วนะครับผมตอนนี้เราได้สร้างปราสาทหนูกำแพงเสร็จไปแล้ว <laughs> คืออันนี้ไม่ต้องใส่แล้วว่าแบบพี่เวฟครับ คือทำไมมึงเอาบล็อกสีฟ้ามาใส่อย่างนี้คือมันจะได้สีตัดไงทุกคน คือผมเนี่ยได้ทำการปั๊มเจ้าเห็ดน้ำตาลเนี่ยครับผมโดยการปั๊มแบบนี้เลยทุกคน วิธีการปั๊มแบบมันเป็นอะไรที่ easy มากนี่ แล้วก็ทุบแบม ปุ๊บ ได้มาโคตรเยอะเลยเห็นไหมได้ง่ายไหม <laughs> เพราะว่านี้เนี่ยผมมันจะต้องใช้เห็ดน้ำตาลใช่ไหมเห็ดน้ำตาลโอเค คือเจ้านี่นะครับผมวิธีการ craft ก็คือใช้เห็ดน้ำตาลแล้วก็ใช้บล็อกธรรมดาแล้วก็จะใช้เป็นน้ำตาลนะครับไม่ใช่ใช่ถูกแล้วน้ำตาลเราก็จะได้เป็นเจ้าอันนี้ขึ้นมานั่นเองอุ้ยมันสามารถ craft เลยได้ด้วยไม่รู้อะโอเคมา part ที่แล้วเนี่ยผมมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับถ้าเกิดว่ามันเป็นความเป็นจริงเนี่ยคือหนูมันควรที่จะกินชีสหมดนี่ <laughs> พี่ก็ว่ากันแหละคือถ้ามันเป็นความเป็นจริงมันควรได้กินชีสหมดนี่แหละ มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมเรามาสร้างปราสาทของเราต่อดีกว่าทุกคนสังเกตไหมว่าตรงนี้เนี่ยพี่เวฟจะเว้นไว้1 2 3 4 4บล็อกแล้วก็ทำเหมือนกันกับข้างนอกเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็เว้น4นู้นก็เว้น4เว้น4แล้วก็ตรงนี้ก็เว้น4นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างปราสาทของเราให้มันเสร็จแล้วก็ตามด้วย part ที่แล้วมีคนบอกว่าหนังสือเนี่ยสามารถไปทำให้NPC พ่อค้าเล่เนี่ยกลายเป็นบอสได้ใช่ไหมซึ่งขอบคุณแม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทำเดี๋ยวค่อยไปลองทำเดี๋ยวค่อยไปลองทำเดี๋ยวนี้เราจะมานั่งสร้างอันนี้ก่อนนั่งสร้างปราสาทของเราก่อนเพราะนั้นน่าจะทำตอนไหนก็ได้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมพี่เวฟได้ไปหาหนูมาเพิ่มประมาณ6ตัว คือตอนนี้ผมไปหาหนูมาใส่ท่อเราไว้ประมาณ6ตัวไว้ทุกคนก็ มันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าก็หาไปก่อน <laughs> แล้วก็มีน้องบอกว่าพี่เวฟครับผมว่านะสาเหตุที่ป้อมปืนมันพังไปอ่ะเพราะว่าหนูมันยิงโดนกันเองเว้ย ก็อันนี้ก็มีส่วนนะ มีส่วนมาดูนี้เลยครับผมเราจะมานั่งสร้างปราสาทหนูของเราให้มันเสร็จเนาะขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากก็คือเราจะสร้างตามที่เราสร้างไว้ตั้งแต่แรกก็คืออันนี้แหละเดี๋ยวอันดับแรกเนี่ยเราต้องมาวางบล็อกให้มันเต็มก่อนแล้วเราค่อยใช้คาถาผมอยากจะรู้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้คาถาในการทำอันเนี้ยแบมทีนึงใหญ่เนี่ยคือมันจะเสียไปประมาณกี่บล็อกแล้วถ้าเกิดว่าเราทำสูงแบบเท่าอันที่ข้างๆเราเนี่ยมันจะเท่าไหร่แต่ว่าความจริงเราจะต้องทำสูงกว่านะทุกคนถามว่าเฮ้ยพี่เวลทำไมจะต้องสร้างสูงกว่าวะเพราะมันจะต้องเป็นจุดเด่นไง คือมันจะต้องแบบดูโดดเด่นมันจะต้องแบบมีใหญ่ขึ้นมาหน่อยเราก็เลยต้อง มันพอจะมีอะไรที่ทุบอันนี้แป๊บเดียวแล้วก็หลุดไป <laughs> กูอยากจะรู้ ทำไมมันหายากเหลือเกินไอ้บ้าเอ้ยมีน้องคอมเมนต์มาบอกเนี่ยว่าพี่เวฟครับ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วตอนไหนพี่ลง2คลิปสักทีไม่รู้ฮะช่วงนี้ไม่มีเวลา <laughs> ช่วงนี้ ลงคลิปเดียวนี่กูก็แทบจะตายเลยอีกบ้าเลยโอเคมาอันดับแรกนะครับผมวิธีการสร้างหอคอยแบบนี้เนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยดันไอ้บล็อกเนี้ยขึ้นไปประมาณสัก เอาเป็นเท่าๆกับนี้ก่อน แต่ตอนนี้คาถากูไปไหนวะ เดี๋ยวเวฟคาถามึงไม่มีวันพังไม่ใช่เหรอเดี๋ยวคาถา ดีซีแต่คาถาเดี๋ยวกูไว้ไหนวะ ไม่ใช่นี่เดี๋ยวนะคาถาเหรอ คาถาเอ้า ชิบหายแล้วกูไม่ใช่โยนทิ้งไปแล้วเหรออ๋อตกใจโอ้โถไอ้บ้าเอ้ยมาเดี๋ยวเราจะมาวางกันก่อนนะครับผมให้มันเท่ากันซึ่งกี่บล็อกผมก็ไม่แน่ใจแล้วตอนนี้ผมลืม1 2 3 4 5 6 7พอปะวะไม่พอเฮ้ยมันขาดตรงนี้ <laughs> โอ้ยบ้าเอ้ยไม่พอว่ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะตอนนี้บล็อกที่บ้านเราก็ล้นเลยคือแบบนั่งอยู่ตรงนี้นานก็น่าจะได้ประมาณ2หีบกว่าๆนะคือไปเวฟออนไว้ตั้งแต่ตอนบ่ายเนี่ยก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณ เนี่ยเห็นไหม1หีบได้ประมาณ3หีบเลยทุกคนตั้งแต่บ่ายเขาเรียกว่าอะไรบ่ายโมงยัน3 ทุ่ม2 ทุ่มครึ่ง ก็จะได้ประมาณ3กองนะมาแต่3กองนี่รวมมันเก่าด้วยนะอันนี้เราจะต้องมาโดดอีกบล็อกหนึ่งใช่ไหมโดดเดี๋ยวสิมันต้องไปวางตรงนู้นก่อนดีกว่าลืม แบมเท่ากันแล้วแล้วก็โดด1บล็อกอันนี้ก็น่าจะได้ สูงกว่าเดิมแล้วนะครับผมอันนี้สังเกตว่ามันจะเท่ากับบล็อกนี้เป๊ะเลยผมจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เราจะมาใส่นี่ เสา บอกได้คำเดียวว่าเสาข้างในเนี่ยจะต้องสูงกว่าข้างนอกด้วยนะครับซึ่งเราจะเอาไปกี่บล็อกนี่ก็อีกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยคำนวณ <laughs> เดี๋ยวค่อยคำนวณเดี๋ยวเราจะต้องวางไอ้สี่ข้างนี้เสร็จกันแล้วเราค่อยทำ เดี๋ยวเราค่อยทำเดี๋ยวเราขอวางไอ้สี่ข้างนี้ก่อนโอ้ยนี่ก็ขึ้นมาบ่อยเหลือเกินกูชอบวางผิดอยู่เรื่อยเลยบ้าเลยพี่แล้วพี่จะทุบทำไมล่ะไหนๆพี่ก็ต้องวางอยู่ดีมันไม่สวยไอ้บ้ามันเคือง <laughs> มันเคืองอ่ะ ไม่รู้ทำไมแล้วมันเคืองอ่ะมาผมว่าเราต้องขึ้นไปมาสัก5บล็อกได้ไหม5บล็อกนะ1 2 3 4 5สูงพอไหม5บล็อก6แล้วกันขอ6พี่เวฟขอ6นะ6บล็อก6โอเค6บล็อกก็น่าจะโอเคแล้วเนาะรวมกับไอ้ข้างล่างนี่น่าเป็น7 1 2 3 4 5 6อ่ะพอเกือบ7แล้วกูนี่ไม่งั้นทุบยาว <laughs> ทุบยาว1 2 3 4 5 6โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีละ1 2 3 4 5 6เรียบร้อย เห็นป่ะคือแบบลักษณะปราสาทอย่างสวยงาม นี่แหละเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วลำดับต่อไปนะครับผมเราก็จะใส่ไอ้เจ้าบล็อกนี้แหละเข้าไปด้วยแล้วก็ ใส่พื้นสีฟ้าอ่ะเดี๋ยวพี่เวฟขอไปทำก่อนแล้วกัน ไป let's go ทุกคนลุยอุ้ยเกือบตกตายเลยบ้าเอ้ยไปทำก่อนเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยทุกอันแล้วนะแล้วก็ส่วนข้างในถามว่าเราจะสร้างยังไงเหมือนเดิมโอโจด้วยแล้วแกทำอะไรอยู่ก็โอโจด้วย <laughs> คือข้างในเนี่ยพี่เวฟจะสร้างเป็นแบบโง่ๆเลยทุกคนก็คือว่าเป็นเสาตั้งขึ้นมาแบบใหญ่ๆก็คือว่าเป็นจุดที่บอสอยู่นั่นเองก็คือแบบ หัวหน้าเผ่าอยู่อ่ะซึ่งอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องต่อขึ้นไปให้จำนวนบล็อกของเขาเนี่ยขึ้นไปเทียบเท่ากับที่เราสร้างก่อนเห็นไหมเท่ากับไอ้ตุ่มตรงนี้แหละแล้วเราก็จะขึ้นไป ก็ผมว่าเราน่าจะ ระดับเลยอันนี้มันต้องเลยนี้ไปอีกว่ะทุกคนไม่งั้นมันไม่โอ้โหเดี๋ยวเปลืองเหมือนกันนะเดี๋ยวเปลืองเหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้เหมือนจะเป็นหอคอยใหญ่ไหม step แบบ เจ้าหญิง เจ้าหญิงเจ้าชายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ามีเจ้าหญิงเจ้าชายหนู <laughs> ทำไมต้องเป็นหนูด้วยวะ เพื่อนผมเว้ยเวลาถามอะเวลาแบบว่าเข้ามาถามผมเงี้ยเอ้ยเวฟมึงทำอะไรอยู่วะผมก็บอกเล่น Minecraft โลกหนูอยู่อะไรเงี้ยมันก็ถามว่าทำไมมันต้องเป็นหนูด้วยวะพอผมเปิดจอให้มันดูเว้ยมันก็บอกว่า ทำไม Minecraft มึงอะไรอะไรมันก็มีแต่หนูจังวะ <laughs> โอเคเราได้ประมาณนี้ผมว่าผมจะต่อขึ้นมาประมาณสัก2บล็อกแล้วเราก็มาดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ โอเคอันนี้ถือว่าใช้ได้ครับผมว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในกำแพงเนี่ยพี่เวฟจะใส่ torch ไว้ทุกอันเลยนะทุกคนถามว่าใส่ torch ไว้ทำไมนะครับเพราะว่ากันไว้ monster จะได้ไม่เกิด แล้วส่วนไอ้ห้องโถงตรงใหญ่นี่พี่เวฟจะทำยังไงจะตกแต่งยังไงเดี๋ยวผมค่อยไปตกแต่งนอกรอบมาแล้วกันเพราะตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีนึง พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วทำไงต่อทำไงอ่ะก็ใช้นี่ไงเฮ้ยตกใจแม่นึกว่ากูจะล่วงลงไปตายแล้วโอ้โถชิบหายโอเคมาเดี๋ยวเราปักท็อตไว้ก่อนเพราะว่าไอเนี้ยท็อตมันจะต้องปักไว้ตลอดเนี่ยเพราะว่าการ monster เพราะว่าเรายังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรวะคือกูยังไม่ได้ สร้างข้างในอ่ะ โถ มึงไหลมาอันเดียวไอ้บ้าเอ้ยอันนี้ใส่มากูลากยาวเลยโอ้ยไม่ได้ว่ะต้องใช้บล็อกด้วยเดี๋ยวเชฟ กูลากยาวเลยเรียบร้อยครับผมแค่นี้เราก็ได้ปราสาทหนูมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เค <laughs> นี่คือปราสาทหนูของข้านะมันจะมีหนูตัวไหนกันนะที่จะได้มาเป็นราชานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาลำดับต่อไปถามว่าเวียจะทำอะไรครับพี่นั่นก็คือป้อมปืนของปราสาทไว้ทุกคนคือมันควรที่มีป้อมปืนไว้ปราสาทอะถูกว่าคือแบบมันควรที่มีแบบระบบรักษาความปลอดภัย เดี๋ยวเรามาทำป้อมปืนกันแต่ก่อนอื่นนี่เลย หนังสือนี่เลยมาเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าว่าไอ้หนังสือเนี่ยมันทำอะไรได้จริงหรือเปล่าไปเดี๋ยวเรามาหาพ่อค้าเล่ครับพ่อค้าเล่ กูกลัวมีอะไรพังแล้วเกินอ่ะถ้าเกิดว่าเอามันอยู่ข้างล่างอ่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะกูกลัวแบบที่ฟาร์ม creeper กูไปอ่ะเดี๋ยวอันนี้ทำไงดีวะ ฮึบ อ๋อ กลายเป็นผีหลอก อ๋อแล้วก็กลายมีหนู อ๋อมีหนูเกิด อ๋อบอสหนูอ่ะทุกคน คือ เฮ้ยเกินถึกใช้ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืน ไล่ยิงเหมือนรถอีแตนนะทุกคนแป๊ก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 กระสุนหมดอะใส่กันไอ้ตัวนี้แม็กเดียวน่าจะตายเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันถึกอยู่นะ ตายแล้ว ว้าวเฮ้ยของกูของกูของกูครับของกูครับ โอ้โธ่กินไม่รู้เรื่องเฮ้ยได้อะไรมาวันเนี่ยเดี๋ยว ได้อะไรมาวันเนี่ย B L A C K คืออะไรอ่ะอ๋อเคียวนี่หว่าเคียวมาทำอะไรได้อ๋อเคียวมาทำอันนี้ได้แล้วอันนี้ไปทำอ๋อนี่ไงทุกคนคือ เคียวเราสามารถมาสร้างอันนี้ได้นี่เองอ๋อ อันเดียวเหรอเดี๋ยว คือมึงมีประโยชน์แค่นี้แหละแล้วนี้หามาจากไหนวะเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราฆ่าไอ้หนังสือก็ไม่หายไปด้วยนะเหมือนเราจะสามารถฆ่าเขาได้เรื่อยๆเห็นไหมอันนี้ก็ไม่มีอะไรดีให้แลกนะแล้วก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมกระสุนไว้ก่อนผมว่า1แม็กก็น่าจะล่วงเอ้ยกูเอา Gatling เนี่ยไหม Gatling เหมือนจะน่าจะฆ่าได้เร็วกว่านะผมว่า Gatling ประมาณ100นัดด้วย Gatling จ๋าอยู่ไหนจ้านี่ไงแล้ว Gatling ของเรา100นัดเนี้ยก็น่าจะอยู่นะน่าจะตาย เดี๋ยวเราลองมันต้องใช้ปืนแบบดีๆลองยิงมันหน่อย แบม ก็อัตราการตายก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเมื่อกี้นะหรือว่ามันยิงไม่ค่อยโดนไม่รู้อะ โอ้โหเดี๋ยว เสียงดังอยู่นะไล่ยิงฮะไล่ยิงแต่ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเราจะต้องยิงไอ้เจ้าหนูให้ใกล้ตายหมดก่อนนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวหนูพวกนี้เข้าไปแดก <laughs> เดี๋ยวโอ้โหหมดแม็กแล้วยังไม่ตายอีกเหรออันนี้นี่ใช้ปืนแต่ อันนี้น่าจะแรงกว่าปะอันนี้แรงกว่าแหละกูว่านะชัวร์เลยตาย เรียบร้อยทุกคน กูได้หนูมาเยอะมากรู้สึกว่าได้หนูมาเยอะมากได้เคียวมาด้วยนี่หน้ากาก <laughs> คุณไม่เท่ เฮ้ยกูติดอะไรอ่ะอ๋อ สถานะอะไรครับเนี่ยทำไมหลอดบางอันหายไปล่ะเนี่ยแล้วก็ได้ดอกไม้นี้มาด้วยเดี๋ยวนะดอกไม้นี้ทำอะไรได้นะ ดอกไม้อันนี้เนี่ยผมสามารถไป อ๋อทำเป็นซุปได้ดีซีแต่ซุป I ไม่ต้องการซุปนะเพราะว่า I ไม่ชอบกินซุปโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราเอาพักไอ้ตัวนี้ไว้ก่อนมาต่อมาทุกคนตอนนี้พี่เวฟก็สังเกตว่าฟาร์มนี้ไว้เดี๋ยวเราไปนับป้อมปืนเดี๋ยวว่าเราจะต้องใช้กี่ป้อม1 2 3 4 5 6 7 8 8ป้อม12ป้อม1 2 3 4 12ป้อมปืนเหรอทุกคนเคนี่กูต้องเสียสละหนู12ตัวโอ้โถ เฮ้ยมันไม่ใช่น้อยๆแบบหนู12ตัวผมว่าเอาแค่ประมาณ8ตัวก็น่าจะเกินพอแล้วว่าเปลือง <laughs> มันเปลืองหายกูทำไงวะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปกูจำได้ว่าบ้านเราเนี่ยเป็นแหล่งรวมถังนมทุกคนนี่มากูกินนมก่อนสถานะอาหารนี่จะได้หายไปสถานะอะไรก็ไม่รู้กินนมก่อน โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเอานมไม่รักษาเหรอเกินเฮ้ย วัวกูติดโรค <laughs> เดี๋ยว นี่คือเดี๋ยว ลองติดปะลูกติดปะติดไอ้ตัวนี้ก็ไม่เห็นติดนะทุกคนเนี่ย หนูไม่ติดว่ะเดี๋ยวนะกูต้องลองว่ะอันนี้ไม่ใช่ว่ากูได้ชีสบูดไปนะเฮ้ยมึงอย่าพึ่งนะเฮ้ยเดี๋ยวนี่ใส่ดิติดกูปะวะ ติดอ้าวแกะก็ไม่เห็นติดเนี่ยทุกคน ทำไมเมื่อกี้รู้สึกว่าอ๋อนี่ไงติดแล้ว อ๋อไอ้เหี้ยกูเชื้อโรค <laughs> อ๋อกูเป็นเชื้อโรคนี่เองให้ตายเถอะว่าให้แย่จังขอโทษนะน้องแกะนะพอดีว่าเราต้องการหนูทดลองอ่ะน้องแกะอันนี้มาครับทุกคนเราจะเอาไม้พวกนี้ไปแปรรูปแล้วก็คราฟเป็นธนู จำนวนทั้งหมด12อัน8อันก็พอแล้วมั้งเปลืองหนู <laughs> ว่า8อันกูว่าน่าจะเหลือๆแล้วเพราะว่า ในบ้านเรามีมันอยู่ตรงนู้นมี1อันใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดมันเหลืออยู่1อันนี่ใช่ไหมผมว่างั้นเราทำประมาณแค่ เท่าไหร่ดีอ่ะ7อันอ่ะ7อัน7อันแบม7อันนะทุกคนนะ1 2 3 4 5 6แล้วก็7โอเค แล้วก็สิ่งที่เราต้องใช้นะครับผมในการทำเดี๋ยวนะขอลงไปชั้น9ก่อนถามว่าลงมาทำไมชั้น9อ๋อมาเอาเหล็ก <laughs> นี่เหล็ก มันต้องใช้เหล็กด้วยไงเลยต้องเอาขนเหล็กไปเพราะว่าตอนนี้เหล็กบ้านเรามันก็แบบ infinity อ่ะทุกคนคือแบบมึงแทบไม่หมดอยู่แล้วเนี่ยทั้งบ้านเลยบ้าเลยเดี๋ยวขอดูซิเดี๋ยวขอดูซิ วิธีการ craft นะครับผมมันก็ไม่น่าจะยากอะไรอันดับแรกเราต้องใช้เป็นเอ้ยเดี๋ยวกูต้องไอ้นี่ก่อนดีกว่าลืมเลยนี่ไงต้องใช้เขาก่อน <laughs> ต้องใช้เขาก่อนไอ้เหมือนไอ้พวกหนูเดี๋ยว สวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับ
อ๋อพอดีผมอัดคลิปอยู่พี่แล้วผมลืมบอกห้อง ไอ้เดี๋ยวผมอัดคลิปก่อนนะพี่เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมพามาเล่นฮอนด้วย
โอเคครับ
โอเคครับ <laughs> อะไรวะไอ้บ้าเอ้ยกูลืมบอก Discord อย่างนี้ก็มีเหรอเดี๋ยว อย่างนี้ก็มีเหรอไอ้บ้าโอ้โหคนลืมบอก Discord ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมทุกคนคงไม่ว่าอะไรหรอกเนาะกูว่าลงคลิปนี้ไปพี่เวฟเก็บเวฟเก็บขอ Discord พี่เลยเก็บพี่ขอ Discord พี่หน่อย ไอ้พวกอยากได้ทั้งหลายกูไม่ให้หรอก กูไม่ให้หรอกมันส่วนตัวเว้ยส่วนตัวเว้ยเอ้ยเดี๋ยวนะแล้วอ๋อนี่ไงอีกป้อมหนึ่งโอเคตอนนี้เราได้มาทั้งหมด8ป้อมแล้วเนี่ยครับผมถามว่าแต่ละป้อมเราจะตั้งไว้ตรงไหนหรอผมว่านะ คือมันจะต้องมีแท่นชีตอะผมว่ามันจะต้องมีแท่นชีตว่ะ แท่นชีตเอาสีฟ้าก็ได้ครับเพราะว่าสีฟ้าก็สวยนะ2แท่นแล้วก็ แบม อันนี้เพราะว่าไอ้บล็อกตรงนี้มันค่อนข้างที่จะบังนะครับพี่เวฟว่าเราเลยจะต้องเพิ่มจำนวนบล็อกให้เขาแบบโอ้โหกูว่าถ้าเกิดเปิดเสียงเนี่ย ยิงกันกระหน่ำแน่นอนตอนกลางคืนอ่ะ <laughs> คิดเหมือนกันว่าคือแบบตอนกลางคืนยิงกันกระหน่ำแน่หนูว่าแบบตะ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 โอ้โหมึงมีแบบ ยับยุยี่มากเลยอ่านนี้ใส่เข้าไป เอ้ยเดี๋ยวนะเราขาดอย่างหนึ่งหมดทุกคน เราขาดแสงสว่างให้กับโอ้โหลืมได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยว มันต้องใช้ท็อตใช่ไหมใช้ท็อตแล้วก็เศษทองไอ้เศษเหล็ก ท็อตแล้วก็เศษเหล็กนะทุกคนท็อตแล้วก็เศษเหล็ก ดีซีท็อตแล้วก็เศษเหล็ก อันนี้มา craft torch ด้วยทุกคน craft torch นี่อันนี้มา craft เป็น torch เนี่ย torch นี่แบมโอ้โหโคตรเยอะนี่แบมโอ้โหเดี๋ยวโคตรล้น แบมโอ้โหหมดเลย <laughs> หมดเลยเดี๋ยวเหล็กกูหมดเลยบ้าเอ้ยแบมเฮ้ยเดี๋ยวนะ ตะเกียงมันเหมือนจะมีขายเปล่าวะ เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ craft มาแล้วหรือว่าไม่มีไปมันอาจจะไม่มีก็ได้กูไม่รู้ อาจจะไม่มีก็ได้เดี๋ยวดูดิตะเกียงมีขายเฮ้ยเดี๋ยวโลกหายอ๋อโลกหายแล้วตกใจกวนมาติด ตะเกียงเหมือนจะไม่มีอ๋อนี่ไงโอ้โห1อันต่อ1 emerald ฮะค่อนข้างที่จะแพงเราจะไม่เอา เพราะว่ามันแพงโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาใส่อันนี้ก่อน หนึ่งป้อมผมว่าใส่แค่ตะเกียงเดียวก็น่าจะพอแล้วมั้ง น่าจะเพราะว่ามันมีหนูออนอยู่อ่ะมันน่าจะหนูก็น่าจะทำให้ monster ไม่เกิดเหมือนกันนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ หนึ่งป้อมเอากูให้2แล้วกันกูสงสาร <laughs> กูให้2แล้วกันนะกูสงสารโอ้โถกลัวมันจะมืดเกินไปกูเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็มี Enderman มาเกิดแล้วเนี่ยแน่ไหม Enderman มาเกิดแล้วโอ้โหมันเกิดไวจริงๆไหมทุกคนอันนี้ใส่ฝั่งนี้ แบมโอ้โหบังคับยากมากเลยเครื่องบินหาเนี่ยโอเคแล้วก็นี้เนี่ยผมวิวจะใส่ไว้ประมาณช่วง นี่ สองอันเนี้ยผมอันเล็กๆ2อันใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เพราะว่าเพิ่มความสว่างหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว monster จะเกิดไปมากกว่านี้นะทุกคนนะเดี๋ยวนะกูใส่ไว้ตรงไหน เว้นไว้2ช่องเหรอใช่ไหมเว้นไว้2ช่องก็คือตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมเว้นไว้2ช่องก็จะเหลือตรงกลางกูว่ากูใส่ผิดแน่เลยอันแรก เดี๋ยวกูว่าอันแรกกูไม่น่าจะเหมือนกับไอ้ทุกอันนะอันแรกนั่นไงกูว่าแหละ ไม่เป็นไรทุกคนช่างมันแล้วกันเหมือนไม่เหมือนก็ใส่ไปก่อน <laughs> ใส่ไปก่อน เห็นป่ะคือแบบมีโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเบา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 มาดิครับก็มาดิครับมึงรู้จักเว็บ FPS เปล่า มาดิครับมาดิครับมาดิครับมา กูอยากยิงสะใจแบบนี้มานานแล้วมาดิมาดิมาดิอะไรนะแมนยิงนะแมนยิงไม่โดนกูก็อยากจะยิงอะไรอะไรไม่ต้องมาใกล้ๆมาดิมาดิ สาดกระสุนสาดกระสุนโธ่นี่ด้วยอ่ะตายตายไอ้นี่ก็ไล่ตีกูอยู่ได้ไอ้บ้าเอ้ย มา ผมกล้าพูดเลยนะว่าซีรีส์หน้าผมจะพยายาม ไม่ให้มี mod ปืนโคตรโกงเลยบ้าเอ้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทำไม monster มันเกิดเยอะจังวะดูดิคือแบบเกิดเกลื่อนมากเลยทุกคน เกิดเกลื่อนแล้วเกินนะอีหนู เฮ้ยเดี๋ยวยิงไม่โดนไอ้นี่ก็ยิงกูจังเลยโอ้โหแล้วก็เหลือป้อมข้างบนอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเบียบขอใส่ ตะเกียงในป้อมบาคารทั้งหมดก่อนแล้วกันนะทุกคนกูรู้สึกเสียเวลามากเลยตอนเนี้ยเรียบร้อยโอ้ยดูสว่างขึ้นเยอะเลยเมื่อกี้มืด <laughs> มืดจิ๋ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตว่าทุกคนสังเกตไหมตรงแผนที่อ่ะเอ้ยมันเป็นรูปแกะเฉยเลยวะ <laughs> เดี๋ยวนะป้อมปืนกูกลายเป็นแกะไปซะแล้วโอเคมาเดี๋ยวเก็บของอันนี้เป็นที่เก็บของอเนกประสงค์เนี่ยอันไหนก็ล้นๆก็อย่ายัดไปกูรู้สึกเกะกะ <laughs> ไป่ะลำดับต่อไปเนี่ยผมเราจะไปนำหนูมาทั้งหมดทีละ3ตัวแล้วกันนะพี่เวจอมาทั้งหมด8ตัวโอ้โห โอ้โห ดูในแบบที่เนี่ยว่าตอนนี้เรามีหนูเยอะมากเดี๋ยวเราจะเอาไปทีละ3ตัวเนาะอันนี้มา1อันแล้วก็อันนี้มา1มา1โอเค ได้มา2ตัว ในนี้มีไหมโอเคได้มา3ตัวก็น่าจะแทบจะหมดลังเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้ อันดับแรกกูต้องมีคุยก่อน <laughs> กูต้องใช้คุยว่ะไม่งั้นมันไอ้นี่แน่นอนเลยว่ะเดี๋ยวคุยบ้านเราไว้ไหนอะ คุยจ๋าคุยอ๋อคุยอยู่ในตัว วิธีการใช้คุยเราจะให้เขาอยู่นิ่งๆก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะต้องบินมาไกลปั๊บเราคลิกขวา เห็นไหมมันสังเกตว่ามันได้จับหนูทั้งหมด3ตัวนี้แล้วโอเคแล้วเราก็ปุ๊บ หยอดเอา ปึ๊บ ตั้งป้อมปืนหนูน้อยของเราแล้วทุกคนเห็นป้าตอนนี้เขาจะยังไม่ทำร้ายกันเนี่ยแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมันไม่ยิงกันอยู่แล้วดิเขาว่าตอนนี้เขายังไม่ยิงกันนะ ใช่มันก็ต้องไม่ยิงกันอยู่แล้วดิตอนนี้เขายังไม่ยิงตัวอื่นเราจะต้องเอาเขามาใส่ให้ครบก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ทีเดียวปรับให้เขายิง monster โอ้โห มีเยอะจังว่าซอมบี้โอเคเดี๋ยวเวฟขอเอาหนูไปยัดใส่ก่อนแล้วกันนะทุกคนว่ามันน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งหนูทุกตัวตอนนี้เขาก็ได้พร้อมแล้วเราจะมาทำให้เขาโจมตี monster กัน3 2แบม จัดการ เดี๋ยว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 มึงจะยิงโดนกันไม่ได้นะโอ้โห ตอนนี้นะครับผมป้อมปืนหนูที่ป้องกันอยู่ด้านข้างไล่ยิง monster แต่ว่าเหมือนจะยิงด้านข้างตรงนี้ไม่ได้นะ ไอ้เหี้ยมึงดูง่อยจังวะถามว่าทำไมมันถึงยิงตรงนี้ไม่ได้นะครับพี่เวฟว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่ามันอยู่สูงไงแล้วทีนี้มันจะยิงเฉพาะในอาณาเขตที่แบบพวกมันมองเห็นอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหมอย่างเช่นตัวนี้แบบยิงไปแบบโดน Enderman อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสาดกระสุนแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับโอ้โหในป่านี่แบบ กระสุนจัดหนักจัดเต็มมากเลยทุกคนคือแบบดูดิ คือแบบมึงยิงมาไกลมากเลยดูดิโอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่กระสุน <laughs> ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มีฐานบัญชาการหนูเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปเราจะต้องตกแต่งในปราสาทคือพี่เวฟเนี่ยต้องการที่จะตกแต่งในปราสาทใช่ไหมแล้วก็แต่งตั้งหนูสักตัวหนึ่งเป็นบอส ซึ่งไอ้หนูที่จะต้องเป็นบอสเนี่ยจะต้องผมว่าไอ้ตัวเนี้ย น่าจะบอสสุดแต่ว่าผมว่านะเราจะต้อง craft เจ้านี่มาไว้ทุกคนอุ้ย เดี๋ยว อะไรตีกูเอ้ยจะปั๊บอะไร Enderman ฮะคิดจะไฟอุ้ยไม่โดนคิดจะไฟเหรอเฮ้ยโธ่ มันไล่ตรงไล่ตีบ้าเอ้ยโอเคพี่เวฟว่านะทุกคน เราจะต้อง craft item ชิ้นหนึ่งให้หนูเว้ย ชิ้นนั้นก็คือชิ้นนี้เว้ยเดี๋ยววะ เดี๋ยวนี่เลยนี่คือชิ้นที่ผมจะเอามาใส่ให้กับเทพเจ้าหนูของเรา <laughs> น่าจะแข็งแกร่งน่าดูเลยนะ โอ้ย เริ่มไม่ออก โอ้ยแน่นท้องโอเคทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเบียร์ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เว็บด้วยละกันเดี๋ยว part หน้าผมจะขอตกแต่งข้างในปราสาทนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาหนูเข้ามาย้ายอยู่ให้หมดทุกตัวนะครับแล้วก็เราจะได้เป็นปราสาทหนูผู้ยิ่งใหญ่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 ตอนนี้เราก็น่าจะมี item ครบแล้วนะส่วนอันนี้ก็จิปาถะเล็กน้อยแล้วก็อาจจะยังไม่อยากจะมีแต่ผมว่าผมจะทำห้องเก็บพวกหน้ากากอะไรด้วยอันนี้ไทยหาจากไหนวะ เดี๋ยวเฮ้ยเด็กไทยหาจากไหนวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันโอเคทุกคนขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะโอ้โห อันนี้แหละว่าอันนี้ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องเอาไปด้วย เอาไว้ไหนเอาไว้ไหนนี่เลยนี่เลยเห็นไหมนี่เลย แบม ว้าใจกลางของหนู นี่มันคือปราสาทหนูชัดๆเลยว่าเอ้ย